มาครับรถแห่จะหยุดแล้วก็มาแล้ว
ยิงธนงองอาจในวิถี แบกศักดิ์ศรีขับคอเดินสุดสาย
เพราะว่า เขาให้หยุดเล่น
ไม่ยอมง้ออ่อนข้อหน่วยควาย เมื่อความตายมาเยือนเพื่อนไม่มี ยิงพยองรับพ้องว่าต้นจริง ว่าต้นจริงว่าต้นชุกไอ้ชิบหาย เมื่อถึงขั้นถึงอาชีพอะไร ผลสุดท้ายก็ตายเป็นแม่งทุกคน
คนมาแล้วครับ
โลกใบนี้กว้างใหญ่กว่ามึงโห ใส่ตาดูหูฟังตื่นติดแม่ เรื่องนักสู้บริมีไว้ขาแกง รับงานไปเด็กของแรงแม่มัน
เขาจัดใน กลางฝนเลยครับนี่ครับรถจอดที่วัดแล้ว
แกมันเป็นนักสู้ดูก็แค่ปากเดียวและเขียวมันเป็นนักซิ่งมีรถเมืองที่คอยวิ่งแซ่ โอ้ยมีในจังหวะหนึ่งแดงพระเจ้าว่าจะ
เล่นตามฝนครับเล่นตามฝนเลย
เที่ยวเรื่องผู้หญิง
ฝนตกก็
ถึงต้องคนบอกใครก็ที
จัดเลยครับ
โอ้ย มันว่าที่แกผู้หญิง
ฝนก็น่าจะไม่สนแล้วครับตอนนี้
เรียกกูว่าสิ่งใหญ่ แล้วใครต้องเต็มใจไปมากกว่า
มาก
มากกว่า พ่อแม่มือ
เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ
พ่อแม่มือ เอ๊ะ แดงมันเป็นนักสู้ดูด้วยมือและตีนเดียวเป็นแค่นักสิ่งแพ้แต่ว่าเพื่อนมันเยอะมือ เดียวจะแต่สันใจตายอะไรวิญญาณของไอ้แดงแต่ไม่นานตายจนหัวกำมันร้อน
เอาสู้ฝนมันก็สู้แล้วครับ
โอ้ย ความยิ่งใหญ่และผู้เย็น คนต้องเรียกกูว่าสิ่งใหญ่ แล้วใครต้องเต็มเต็มไปมากกว่า มากกว่าพ่อแม่มือ พ่อแม่มือ
ต้องมาจอดนี่นะ คว้างเลยนะ รถน่าจะขยับครับรถน่าจะขยับเราต้อง รถจะขยับครับรถแห่จะขยับเราก็ต้องขยับก่อน รถแห่จะขยับมานี่ครับรถแห่จะขยับมาที่โล่ง กำลังเคลียร์รถอยู่กำลังเคลียร์รถมอเตอร์ไซค์ออก แล้วก็จะขยับรถเข้ามา
เริ่มเล่นกี่โมงพี่ เริ่มแสดงกี่โมง
น่าจะห้าโมงนะ
ห้าโมงเย็นเหรอ เขาไม่ต่อเวลาหรอ
ไม่ต่อน่าจะสี่ชั่วโมงเต็ม
ฮะ
น่าจะสี่ชั่วโมงเต็ม ก็จากจากบ่ายโมงบ่ายโมงถึงห้า
ก็ปกติแล้วเขาต่อทุกปีนะ
ถ้าต่อก็ต่อครึ่งชั่วโมง แต่ แต่มีเรื่องบ่อยครับ ปีนี้มีเรื่องบ่อยเหลือเกินเดี๋ยวก็จอดเดี๋ยวก็จอด ฝนก็ลงเม็ดแรงแล้วครับฝนก็ลงเม็ดแรงแล้ว